วันนี้ตลาดหุ้นไทยนั้นถือว่ามีสีสันฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ครับ ช่วงปิดครึ่งวันบวกไปถึง 25 จุด และปิดตลาดไม่เป็นทางการขึ้นมาประมาณ 21 จุดนะครับ 1,455.53,000 กว่าล้าน วันนี้อานิสงส์ที่ถือว่าขึ้นมาได้ก็คงจะคลายกังวลเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบรุนแรงที่อาจจะลุกลามนอกเหนือจากเรื่องการสู้รบของอิสราเอลกับกลุ่มของฮามาสนั่นเองนะครับในขณะเดียวกันวันนี้นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยก็ตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจ และมองเรื่องของการแจกเงินดิจิทัลเนี่ยนะครับมีผลไม่เท่ากับว่าเอาเงินเนี่ยไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับได้เผยแพร่รายงานการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นรายงานที่เขาประชุมกันเมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านไปครับคณะกรรมการเขามีมติเอกฉันท์ในการที่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกสลึงหนึ่งต่อปีจาก 2.25 เป็น 2.5% ต่อปี อันนี้ก็รับทราบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยซุ้มเสียงของบรรดากรรมการในชุดนี้เนี่ยก็บอกว่าเศรษฐกิจไทยในภาพรวมฟื้นตัวต่อเนื่องแม้จะชะลอตัวลงบ้างจากภาคการส่งออกที่ติดลบและการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวช้ากว่ากำหนดนะครับแต่ว่าน่าจะไปเร่งตัวสูงในปี 2567 คือปีหน้าซึ่งแบงก์ชาติยังไม่ได้นำโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนั้นมาเป็นฐานการคำนวณ GDP เพราะว่ายังไม่มีความชัดเจนครับแต่ว่าถ้ารัฐบาลเดินหน้าผลักดันโครงการนี้แน่นอนเนี่ยก็จะทำให้ GDP ในปี 67 กลับขยายตัวได้มากกว่า 4% นะครับอย่างไรก็ตามครับคณะกรรมการนโยบายการเงินก็จะติดตามปัจจัยต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้นโยบายภาครัฐต่อเศรษฐกิจโดยมองว่านโยบายประเภทเงินโอนหรือการแจกเงินให้กับประชาชนเนี่ยก็อาจจะสร้างแรงกดดันต่อเงินเฟ้อในอนาคตแม้ว่าตัวคูณทางการคลังนะครับหรือว่าหมุนเงินได้กันสักเท่าไหร่เนี่ยนะฮะของโครงการแจกเงินในประชาชนเนี่ยมักจะต่ำกว่าการใช้จ่ายหรือการลงทุนภาครัฐโดยตรงจากผลการศึกษาในหลายๆประเทศและก็รวมถึงประเทศไทยนะครับที่นี่เห็นว่าหากการก่อหนี้ของภาครัฐเนี่ยเป็นไปเพื่อเพิ่มศักยภาพเศรษฐกิจในอนาคตเช่นไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานหรือยกระดับทักษะแรงงานเป็นต้นเนี่ยนะครับอัตราการขยายตัวเศรษฐกิจเนี่ยก็น่าจะสูงขึ้นและจะช่วยเสริมความยั่งยืนของระดับหนี้สาธารณะต่อ GDP ของประเทศไทยต่อไปนะครับ